เฮ้ยแบบนี้ไม่ work อ่ะ
Work แบบนี้แหละ
ไม่ work ไม่ work
work สิไม่ work ได้ไง
ก็ไม่ work อะที่ถ้า work มันก็จะทำให้คนมีความสุขกันแล้วสิ
work อย่างนี้ work สุดแล้ว
เฮ้ยไม่ work หรอก
เฮ้ยมาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
เฮ้ย เถียงกันเรื่องชาติเรื่องบ้านเรื่องเมือง เรื่องภัยพิบัติ
เออ
เรื่องปัญหาระดับชาติไม่เป่ายิงฉุบอะไรกัน
เออ
แก้ปัญหา
ไม่ใช่เด็กอนุบาล
เออ กำลังคุยกันถึงเรื่องอะไรนะ
เรื่องนี้ไง
ป้องกันและบรรเทาไทย
บัตรสาธารณภัย
อ่า อ่า
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ชื่อเต็มมันนะ
อ่า
เป็น
ไทย
หนึ่งในกรม
ครับ
ของกระทรวงมหาดไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ปภ.
ปภไทยทำไมไม่ work
ทำไมไม่ work
มันไม่ work ตั้งแต่ชื่อแล้ว
เออ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ ทำไม
ก็ชื่อบอกว่าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อ่า
มันไม่ได้เตือนภัยไง
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่ได้กู้ภัย
เออ
แล้วก็มันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าจัดการภัยไง
เออ
มันแค่ป้องกันกับบรรเทา
โอ
หน่วยป้อง้กันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
ครับ
อย่างที่หาดใหญ่เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะ
อ่าอ่า
อยู่ในพื้นที่ทำเลดีมากเลย
อ่า
คืออยู่บนเนินใกล้สนามบิน
เออ
เขาเป็นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
เรือรถอะไรเก็บไว้นั่นหมด
อ่า
แล้วน้ำท่วมในเมือง
อ่า
เข้าไปไม่ได้
เออ
มันอยู่บนเนิน
อยู่
ข้างล่างท่วมหมด
เรือ ท่วมไอ้ทางที่จะไปช่วยคน
ที่จะไปช่วย
แต่ปภ
ทางช่วย
เข้าไม่ได้
แต่ปภปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัย
เออ
เรือเลย
ปลอดภัยคือปลอดภัยใช่ไหม
ทุกอย่างดีหมด
ทุกอย่างดีหมด
ไม่มีอะไรเสียหายเลย
ตัวเองปลอดภัย
อ่า
ปลอดภัย
โอ้โห
แต่ ลงไปช่วยใครไม่ได้เลย
แล้วลงไปช่วยกันไม่ได้
เหมือนเราคุยกันคราวที่แล้วไงเทปที่แล้วว่า
นะ ครับ
อันเนี้ยปภเนี่ยควรจะยกฐานะเป็นกระทรวง
คือ
เป็นกระทรวง
ได้แล้ว
ผมอ่ะพูด
ได้แล้ว
ครับ
มาหลายที่นะไม่ว่าจะเป็น10
ครับ
ปีแล้วล่ะ
อ่า
ผมมองว่าภัยพิบัติเนี่ยมันยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆถี่ขึ้นแรง
มากขึ้นถี่ขึ้นแรงขึ้น
อืม
ขึ้นแล้วก็มันมีแปลกๆมากขึ้น
มีแปลกๆมากขึ้น
อืม
ผมมองว่าตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็คือสมัยสึนามิ
อ่า
มันเป็นภัยที่เราไม่รู้จัก
ครับ
เราบอกว่าบ้านเราไม่มีสึนามิ
อืม
มันก็เกิดใช่ไหม
อืมอืม
ล่าสุดนี่มีนาปีที่แล้ว
ครับ
ปีเนี้ยมีนาปีเนี้ย
อ่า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 
เกิดแผ่นดินไหว
วันที่ 28 มี
เออ
ซึ่งประเทศไทยเราฟันธงเราไม่มี
นาจำได้เลย ไม่เคยมี
อ่าใช่ใช่
เหตุแผ่นดินไหว
เพราะเราไม่มีรอยเลื่อน
ปรากฏว่าเขาเลื่อนกันของเขาแต่สะเทือนมาถึงเราแล้วเล่นตึกถล่มตึกหนึ่งไงตึกสตงไง
อ่า ใช่ สตง
ใช่ใช่
ซึ่งทุกวันนี้
อ่า
ก็ยังหาคนผิดไม่ได้
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ
เออ
นะ
ประเทศไทยเนี่ย3 ครั้งใหญ่ๆเนี่ยมันห่างกัน4
อ่า
เดือนนะ
อ่า
28 มีนาใช่ไหม
ครับแผ่นดิน
ครับ
มีนานับไปอีกเดือนนึงเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมเขมรยิงเรา
ไหว
อ่า
ตุ้ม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 วันที่ 24ปะทะกันปุ๊บพอกรกฎาใช่ไหมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเป็นไง
ปะทะกัน จากนั้น อ่า
น้ำ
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 ท่วม
ท่วม
ท่วมแบบโอ้โห
จริงๆเนี่ย
มหาศาล
น้ำท่วมเนี่ยมันก็ท่วมทุกที่
ครับ
ฮะ
อยุธยาก็ท่วม
ครับ
อ่า
ยังไม่ลดเลยนะ
อย่ามาลดอย่ามาลด
อ่า
อ่างทองสิงห์บุรีก็มีน้ำท่วมแต่หาดใหญ่เนี่ยมันเป็นเขตเศรษฐกิจ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวสิ
มันไม่ใช่เขตรับน้ำไม่ใช่ทุ่งนา
อ่า
แล้วมันท่วมฉับพลันตั้งตัวไม่ทัน
ใช่
อยุธยาเนี่ยน้ำมันค่อยๆมา
ใช่มาที่วันละคืบวันละศอก
แล้วเขาก็อยู่เขาอยู่กับน้ำมาตลอดชีวิต อย่างสมัยปี54น้ำท่วมกรุงเทพ
นะ
ครับ
โอ้ยท่วม นครสวรรค์
ครับผม
ไล่มาเรื่อยๆ
ไล่มาเรื่อย
รู้แต่หาดใหญ่นี่
รู้ มันคืนเดียวเลย
ไม่รู้
ชั่วข้ามคืน
ตุ้มเดียวเลย
ก็
อ่า
เป็นวิกฤต
แม่คุณแม่เพื่อนผมเนี่ย
ครับ
เขามาเดินมาดูน้ำเขาบอกโอ้น้ำแค่ขอบฟุตบาท
อ่า เออ
ก็เข้าไปหุงข้าว
เออ
หุงข้าวซาวข้าวไม่หุงข้าวไม่ใช่รอสุกนะ
อ่า
ซาวข้าวล้างข้าวเสร็จใส่
เออ
ใช้ชีวิตปกติ
น้ำเสร็จ เสียบปลั๊ก
อ่า เออ
ปิดฝาเดินออกมาดูอ้าว
อ่า
ถึงครึ่งน่องแล้ว
ต่างอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ที่ฟุตบาทเข้ามาในบ้านครึ่งน่องแล้ว
เข้าบ้านแล้ว นี่ไงมัน
เออ
เนี่ย
มาเร็วมาก
เออ
มันมาเร็วมากเพราะฉะนั้นวิกฤตจากนี้ไป
อ่า
มันจะถี่มากขึ้นเรื่อยๆทุกทีนะเพราะ
ใช่ ใช่
เพราะงั้น
ฉะนั้นเป็นแค่กรมไม่ได้แล้ว
ไอ เป็นกรมไม่ได้ต้อง
อืม
ไม่ได้ต้องยกระดับ
ยกระดับ อาจจะไม่เป็นอาจจะเป็น
เป็นกระทรวง
เป็นกระทรวง
กระทรวงก็ยังยาก
อ่า
ต้องเป็นเหมือนกับหน่วยงานอิสระเลย
เป็นหน่วยงานพิเศษ
อ๋อ
เป็นหน่วยงานพิเศษขึ้นมาแล้วภายใต้การบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีเลย
อ่า อ๋อ
ต้องเป็นอย่างนั้นเ
เป็
ใช่
พราะไม่งั้นมันทำงานไม่ยาก
นองค์การมหาชนอะไรก็แล้วแต่
คือต้องทำให้สามารถรวมศูนย์จากทหาร
นะครับ อ่า
ใช่
ครับ
ตำรวจหน่วยงานที่เขามี
บูรณาการ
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 เพราะภัยนี่มันมาหลายอย่าง
อืม อืม
นะ
อย่างที่บอกเนี่ยมันไม่ใช่มาแต่น้ำอย่างเดียว
ฮะ
เรามีนักผจญเพลิงนะ
ครับ
ครับ
ต่อไปเราอาจจะต้องมีนักผจญน้ำนะ
อ่า
เสร็จสับเรียบร้อยแล้วแล้วภัยแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะ
ฮะ ครับ
อ่า
แผ่นดินไหวต้องหนีลงข้างล่างฮะแต่ถ้าน้ำท่วมต้องหนีขึ้นที่สูงฮะ
เออ เออ
คือ มันต้องรู้จักพยากรณ์ก่อน
ครับ
ช่วงฤดูกาลนี้เป็นอย่างนี้ภัยอย่างนี้ต้องเตือน
ครับ
อ่า
พี่น้องประชาชนนะไฟต้องตัดนะน้ำต้องเตรียมนะมันต้องล่วงหน้า
ครับ ครับ
นะ
ไม่ใช่เผชิญเหตุแล้วก็มาหากันอย่างนี้ทุกวัน
อ่าอ่า
ถูกนี่นะ
เนี่ยเพราะงั้นภารกิจหลักตอนนี้
อ้าว ภารกิจหลักๆเลยข้อแรกเลย
ครับข้อแรกเลยครับแม่
เน้นป้องกันเชิงรุก
เน้นป้องกัน
เออ
อ่า
เชิงรุก
อ่า
พี่น้องครับ
อ่า
ถ้าเลือกผมไปเป็นผู้นำของท่านบริหารท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมจะต้องทำให้น้ำเนี่ยไม่ท่วมบ้านเรือนของท่านนะครับ
ครับ
เราจะลุกเข้าไปลุกเข้าไปจนน้ำมันถอยล่นลงไปลงคลองไปเลยครับ
โอ้โหท่านนายก
นี่
หาดีมากหาเสียงดีมาก
อันนี้อยู่ในรายการหรือว่าหาเสียงนายกเทศบาลใหม่
กำลังหาเสียงนายกเทศบาลใหม่นะเหมือนตอนที่
ต้องป้องกันเชิงรุก
เพราะไงตอน
อ่า
ฮะฮะ
ที่เขารณรงค์ใช้ถุงยางอนามัยไง
อ่า
ขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือบอกว่าทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์
อ่า
ต้องสวมถุงยางอนามัย
อ่า
ขับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อก
อ่า
รณรงค์กันบางคนมั่ว ทุกคนทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ต้องสวมหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
หัวเลย แย่เลย
ไม่ได้ไม่ได้
นี่
เรื่องถุงยางนี่เป็นไง
นะ
ถุงยาง
เรื่องถุงยางนี่มันต้องสร้างเขาเรียกว่าอะไรเป็นนวัตกรรมของเขานะ
ถุงยาง
โอ้เหรอ
อ่า
เป็นนวัตกรรมที่เ
อ่า
เออ
พราะว่าถุงยางอนามัยเนี่ยมันขนาดเล็กใช่ไหม
อ่า
เออ
ใส่ในกระเป๋าได้เลยใช่ไหม
อ่าซองเล็กๆซองเล็กๆ
เออ
มันจะต้องมีเขาเรียกว่าถุงยางกู้ภัยฮะ
อ่า อ่า
เฮ้ย
ถุงยางกู้ภัยก็คือใช้แบบถุงยางไม่ปกตินะ
อ่า
เออ
แต่พอน้ำมาปุ๊บ
อ่า
เราก็เป่าเลยฮะเป่า
อ่า
เออ
วูบขึ้นมาแล้วก็ปิดตรงหัวมัน เราสามารถใช้เป็นหมอนลอยน้ำได้ฮะ
โอ
โอ้
้ แล้วถ้ากรณีน้ำกำลังจะท่วม
อ่า
ต้องเก็บน้ำไว้ใช้
อ่า
ถ้าเรามีหลายโหลเราสามารถเปิดก๊อกกรอกเก็บไว้ได้เขาบอกว่าได้ถึงกี่ลิตรนั่นนะมันนั่นเนาะ
20 ลิตร
20 ลิตร
อุ้ย
ถุงยางอนามัยถุงหนึ่งสามารถเก็บน้ำได้20ลิตรนะฮะ
โอ้โห งั้นบ้านอาจารย์สมชายที่มีถุงยางยังไม่ใช้
ฮะ ฮะ
หรือใช้แล้ว
ฮะ
ใช่แล้ว ใช่อะไรเล่า
อันนี้เป็นนวัตกรรมเลยนะ
เออ
ถุงยางกู้ชีพเลยนะใส่ไว้ใน
โอ้โห
เออ
กระเป๋ากางเกง
อ่า
แต่อาจจะเป็นทำให้ถุงยางนี้เป็นถุงยางสิ้นชีพได้แทนที่จะเป็นถุงยางกู้ชีพนะ
อ่า
เพราะ
ทำไมฮะ
เมียเห็น
เอาไปใช้กับใคร
ก็ไม่ได้
ป้องกันไว้ก่อน
นี่ป้องกันไว้การป้องกันเชิงรุก
ข้อที่สอง ข้อที่สองต้องบูรณาการความร่วมมือ
เออ
ท่านนายกครับตอนน้ำท่วม
ฮะ
เนี่ย
ท่านนายกหายไปไหนครับ
โอ้
เออ
ยไม่ต้องห่วงผมครับพี่น้องครับ
เออ
ผมเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องชาวหาดใหญ่ของผมหรือชาวน้ำท่วมเป็นอย่างดี
อืม นะ
ไม่ต้องห่วงนายกคนนี้ 3-4 วันที่ผมหายไปผมปลอดภัยดีท่านไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ใช่ครับขออนุญาต
ฮะ ฮะ
พูดแทนในใจคนหาดใหญ่หน่อย
นะ
ยังไง
ว่า
ว่าไงฮะ
มึงหายหัวไปไหนไม่มาช่วยชาวบ้าน
เขาไม่ได้เป็นห่วงมึง
ขอบคุณหน่อยถามเลยอะไรนะ
เย็ดแหม
แหม
โอ้ผมคิดว่าพี่น้องเป็นห่วงนายก
ไม่ใช่
หายไปไหนหลายวัน
โอ้ยผมหายไปเนี่ยหายไปเก็บตัว
แล้วพอมานะ
ฮะ
น้ำลดแล้วนะ
ฮะ
นายกนั่งในเรือลูกน้องคอยจูงซ้ายขวา
คือเนี่ย คือคนเป็นผู้บริหารเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้
ปภ.เนี่ยต้องเข้ามาให้ความร่วมมือ
ครับ
ต้องบูรณาการ
อ่า
บูรณาการภาคีเครือข่าย
ท้องถิ่นเนี่ยเอากัน
ครับ
ท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
มีรถมีเรือมีอะไรก็ตามโอเคเมื่อ
อ่า
ครับ
ประสบเหตุแม้กระทั่งบ้านนายกอาจจะท่วม
ครับ อ่า
ก็ต้องเอาจากรอบข้าง
ใช
ใช่ใช่
่
จากจังหวัดจากอำเภอรอบข้าง
ใช่
อ่า
ใช่
นี่ก็บอกว่าปภ.มีทุกอำเภอก็ไม่จริง
ฮะ อ่า
เขตยังมีไม่ครบเลย
เออ
จังหวัดบางจังหวัดปภ.ยังเป็นแค่หน่วยนิดเดียว under ผู้ว่าอยู่นิดเดียวเอง
ใช่ ใช่ มันต้องยกระดับแล้วก็เพิ่มกำลังพล
ขอความร่วมมือได้นะอาจารย์พัฒน์
ใช่
ครับ
ที่คนหาดใหญ่ออกมาพูดในคลิป
อืม อ่า
ความจริงหาดใหญ่มีเรือหางยาวตั้ง500ลำ
เออแล้วมีอะไร
เอามาใช้ได้
เออ
ก็คือไม่ขอความร่วมมือแล้ว
ถ้าบูรณาการ
ไม่ขอความร่วมมือ
ไม่บอกล่วงหน้าไง
เขาไม่รู้
อย่างเจ็ตสกีเนี่ยไม่ต้องขนไปจากกรุงเทพ
อ่า ใช่
เยอะ
กระบี่เมืองท่องเที่ยว
มี อ่า
ภูเก็ตเมืองท่องเที่ยว
มีเจ็ตสกี
เจ็ตสกีมี
เจ็ตสกีมี
เพียบเลย
เท่าไหร่
เยอะ
มากมาย
เออ
บูรณาการความร่วมมือเนี่ย
ใช่
ปัญหาคือเนี่ย
ช่วยได้
มันต้องมีหน่วยงาน
ก็ ผู้นำ
อืม
หรือหน่วยงานนั่นนะหน่วย
ครับ
ครับ
งานไม่มีอำนาจ
ใช่
และผู้นำก็ไปเก็บตัวอยู่
ขอโทษครับพี่น้องผมไม่กักตัวอยู่
ท่านอยู่ในที่ปลอดภัย
นั่นอยู่ในที่ปลอดภัย
ผมอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
ข้อที่สาม
เออ
พัฒนาศักยภาพคนทำงาน
เออ
อบรมสินะอบรมการอพยพโยกย้าย
อบรมสิ คือ
คนอุปกรณ์
เราจะเอาแบบพวกญี่ปุ่นที่สอนตั้งแต่อนุบาลไปถึง
ถูก
ถูก
ถูกครับ
มันถูกแต่ถูกครึ่งเดียว
อ่า
อ่า
เพราะวันนี้มันไม่ทัน
อ่า
อ่า
มันต้องเอาเด็กอนุบาลเนี่ยมาอบรมพร้อมกับผู้ว่าเลยครับ
อ่า
อ่า
ต้องให้ทุกคนรู้เหมือนกัน
ใช่
อืม
ในเวลาเดียวกันอันสั้น
ใช่ใช่ อ่าอ่า
อ่า
เพราะถ้าไปคอยให้มันพัฒนาขึ้นมาแต่ภัยเนี่ยมันมา
ครับ
นี่
ใหญ่ๆทุกปี
อืม
อย่างเทคนิคการช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
ฮะ
ถ้าไม่ใช่อาศัยมืออาชีพหรือไม่ได้รับการอบรมไว้ก่อน
อืม
ครับ
เราจะไม่สามารถช่วยได้
ไม่รู้
อ่า
อย่างเคสที่สาวไม้เกาะเสาไฟอ่ะ
อ่า
อ่า
แล้วคุณกันจอมพลังไปเห็นน่ะ
เออ
ครับ
แกก็เลี้ยวเจ็ตสกีไปหาเลยนะ
เออ ครับ
อ่า
แล้วไอ้นั่นก็โผล่แค่คอใช่ไหม
อ่า
เออ
ก็นึกว่าสาวน้อย
เออ
อ่า
นึกว่าสาวน้อยอะไรเงี้ย
เออ
ตัวเล็กนิดเดียว
ตัวเล็กนิดเดียวแกก็
สาวแน่นนะ
สะบัดท้ายเจ็ตสกีมาเลยขึ้นมาเลยน้อง
เออ
อ่า
ปรากฏว่าพอแกฮึบขึ้นมาเท่านั้นแหละ
ลุกขึ้นมา
อ่าอ่า
ตัวแกเท่าตู้เย็น
เป็น
ตัวแกเท่าตู้เย็นเลย
เจ็ตสกีแทบคว่ำเลย
ปรากฏว่าขึ้นไม่ได้
คือไม่ได้
ถ้าฝืนคิดแบบไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมเดี๋ยวเขาเรียก
เออ
ครับ
ไม่พัฒนาศักยภาพ
ฮะ
อ่า
ก็ฝืนจะต้องเอาขึ้นมาให้ได้
แล้วจะขึ้นไปได้
อ่า
แกก็ใช้เทคนิคอันนี้เขาชำนาญ
เออ
อ่า
ชำนาญ
เอาเสื้อไอ้เนี่ยเสื้อชูชีพ
ไอ้เสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพ
ให้สาวคนนี้ใส่
ใส่ไปซะ
อ่า
แล้วก็ทำการคล้องเชือก
อ่า
พหนึ่ง ไปคล้องช้าง แล้วก็ลากลอยน้ำไปใช่ไหมนี่เขามี
คิดดีไม่ได้เลยเราเนี่ย
ไอ้นี่นี่เออ
ประสบการณ์ไง
เออ
เขา
แต่ถ้าคนไม่มี
เออ
ประสบการณ์
ประสบการณ์
ใช่เอาขึ้นเรือ
โอ้ขึ้นเรือไม่ได้ก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
ก็ทิ้งมานั้นไม่ได้
เออ เออเออ
ต้องค่อยๆพากัน
นี่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพัฒนาศักยภาพคนทำงานคนอุปกรณ์เรือ
มา ศักยภาพ
เนี่ย
ทุกอย่างท่านนายกเรามีหรือยังเรือ
โอ้ยพร้อมครับเรือผมมีนะ5 ลำ 10 ลำนะเครื่อง
อืม
นะ
สูบน้ำผมเตรียมตั้งแต่ก่อนที่น้ำจะท่วมอีกนะครับ
อ่ะหลังน้ำท่วมไปเรียบร้อยท่านนายกตอนนี้เรือซื้อตั้งแต่สมัยไหนครับ
เรือยังอยู่แต่มันรั่วแล้วก็เครื่องมันก็พังผมก็ไม่ได้ซ่อมเครื่อง
เอาแล้วรถล่ะครับ
แต่เรือนะมี
รถล่ะครับรถ
มีแต่รถแต่แบตเตอรี่มันหมด
แล้วตอนหาเสียงไม่
ไม่งั้นคนจะเลือกผมแล้วครับ
ตอนหาเสียงยังไม่ได้เข้ามา เลยไม่สามารถล้วงข้อมูลเก่าได้อันนี้แก้ตัวแทนให้
ข้อที่สี่นะสร้างความตระหนัก
ตระหนัก
นะต้องพร้อม
ตระหนักคือความรู้
ตระหนักเลย
ไม่ใช่ตระหนกตระหนกคือตกใจตระหนักคือความรู้
อ่า อ่า
คืออย่างนี้คนไทยเราเนี่ยชอบ
อ่า
ครับ
มองโลกในแง่ดี
ครับ
แต่เราไม่มอง worst case
อ่า
เราไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้
ที่มันแย่ที่สุดว่าจะ
อ่า
อย่าง
เป็นยังไง
ไฟฉายเราก็คิดว่าไม่เป็นไรมีมือถือก็ใช้ไฟฉายได้
นะ ใช่ได้
อ่า
ทั้งที่เราอย่าลืมว่าวันที่ไม่มีไฟฟ้าชาร์จแบต
คนละอย่างกัน
อ่
ใช่
ไอ้มือถือที่ใช้ถ่านไฟฉายเนี่ยมันยังใช้ได้ดี
า ครับ
ใช่
อืม
ใช่ไหม อย่างเราเตรียมไฟฟ้าอย่างดีแต่บางบ้านเขามีโซลาร์เซลล์
อ่า อ่า
ถึงแม้ว่ามันจะแดดออกบ้างไม่ออกบ้างแต่กลางคืนก็ยังมีไฟส่องสว่างหรือ
ครับ
ใช่
เอาไว้ชาร์จแบต
อืม
เพราะไฟฟ้า
ได้
อืม
พื้น
อย่างเงี้ย
อืม
ฐานมันดับหมดแล้วนะ
นะใช่ฮะเนี่ย
อ่า ก็เหมือนที่ตอนลุงตู่เตือนน่ะ
นะ
เวลามี emergency เหตุฉุกเฉินเนี่ย
เหตุฉุกเฉินเนี่ย
ต้องมี
ไฟฉาย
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 วิทยุทรานซิสเตอ
วิทยุ
เออ
ร์
เตอร์
ไว้ฟังข้อมูลข่าวสารพวกนี้
จากทางราชการ
ผมเนี่ยนะเคยคิดแล้วก็ทำจริงนะ
นะฮะ ครับ อ่า
ผมซื้อไอ้ตะเกียงไอ้แก๊สปิกนิกอ่ะ
ครับ
แล้วก็แบบที่สวมกับตะเกียงเจ้าพายุโบราณ
อ่าอ่า
ใช้แก๊ส
ครับ
ซื้อเก็บไว้ที่บ้านเลยนะ
โอ้
ปี 54ตอนน้ำท่วมแล้วเขาตัดไฟ
เตรียมพร้อม อ่า
ได้ใช้
ช่วงหนึ่งอ่ะ
ครับ
เลย
ก็ได้ใช้จริงสว่างไสว
โอ้โหเยี่ยม
แล้ววิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยผมก็มีประสบการณ์ตอนปี54น้ำท่วมผมไปช่วยแถว
เยี่ยมเยี่ยม อ่า ครับ
ฮะ
ลพบุรีแถว
อ่า
สิงห์บุรีตอนนั้นนะ
อ่า
ผมเนี่ยเอาวิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยฮะ
อ่า
ไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่เขาชอบมากเลยเขาบอ้กโหได้ฟังเพราะว่าเขาตัดขาดการสื่อสารหมดเลยไง
โอ อ่า
ใช่
อ่า
แล้วก็อาหารการกินก็พอมีแล้วนะอบตอะไรต่างเข้ามาแจก
อ่า อ่า
อ่า
แต่วิทยุฟังข่าวเขาไม่มีไง
อืม
อ่า
เราก็เอาวิทยุเครื่อง100
อ่า
กว่าบาทเองนะ
อ่า
อ่า
ก็ไปแจกมัน10 เครื่องเลย
อ่า
โอ้ดี
โอ้นี่นะ
อ่ะ ประเด็นต่อไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรื่องของตระหนักก็คือ safety first
อืม
Safety first
อะไรนะปอดอะไร
Safety first เนี่ยเขาแปลกันว่าปลอดภัยไว้ก่อนแต่ผมเคยเห็นนะสมัยก่อนนะ
อ่า อ่า
อ่า
ผมไปทำรายการกับเสนาโค้กท่านเสียไปแล้วนะ
ครับ
อ่า
อ่า
ไปที่เรือจักรีนฤเบศรเลยนะ
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ที่ไปช่วยอยู่ทุกวันนี้เขาก็ใช้จักรีเนี่ยนะ
อ่า
ครับ
ปรากฏว่าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยป้ายคำว่า safety first เขาเปลี่ยนใหม่ฮะเขาไม่ได้ว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะ
เออ เปลี่ยนว่า
ปอดแหกไว้ก่อน
เออ
ตอนแรกอยากรู้ไง
อ่า
คือเรื่องนี้ดีเพราะว่าบางทีมันกล้าเกินไป
ครับ อ่า
แล้วบางอย่างมันเสี่ยงเกิน
มันเสี่ยง
อ่า
เราก็ต้องปอดแหกไว้ก่อนก็
แล้วปอดแหก
ครับ
คืออย่าไปอย่างน้ำ
กลัวไว้ก่อน
อืม
ท่วมอย่างเงี้ยเราอย่านึกว่าโอ้มันเคยอย่างนี้เฮ้ยมันต้องคิด
อืม อืม
เฮ้ยมันไม่ใช่นะ
เผื่อ
ครับ
นะ
ข้อต่อมาคือการแจ้งเตือนอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
ฮะ
อืม
cell broadcast นี่ก็ได้ผลอยู่นะ
อ่า ได้ผล
ได้ผลครับ
เขาแจ้งอยู่
น้ำมาตั้งแต่5 โมง
น้ำเสีย
อ่า
เตือนตี 2
อันนี้ต้องชมฝั่งไฟทางเหตุการณ์หนึ่งนะ
อ่า กรมอุตุนิยม
และ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ฟังสื่อสารจากภาครัฐ
อ่า ครับ
เราไปดูธงเป็นหลัก
ไปดูธ
อ่าครับผม
ธงเขียว
งเตือนภัยไหม
ธงเหลือง
อ่า
ธงแดง
ธงเขียวเนี่ยแปลว่าปลอดภัย
อ่า
อยู่ในสภาวะปกติ
อ่า
เอาอยู่
เอาอยู่
เออ
<laughs> ธง
ท่านนายกเองก็บอกนะ
อ่า
เออ
ผมก็ปักธงเอาไว้
อ่า
เออ
แล้วเนี่ยนะ
อ่า
เออ
ทำไมพี่น้องไม่อพยพกัน
อ่า
เออ
แล้วคุณกิติเพื่อนผมเข้าไปยังไง
อ่า
อ่า
เขาไป
เขาไปเจอว่า
เจอ
อ่า
ป้ายเนี่ยมันมีป้ายใหญ่ใช่ไหมแล้วมันเขียนว่าธงเขียวหมายความว่างี้ธงเหลืองหมายความว่างี้ธงแดงหมายความว่างี้
ครับ อ่า อ่า
แล้วบนป้ายแล้วป้ายเนี้ย
อ่า
น้ำท่วมไปครึ่งป้าย
อ่า
แล้วบนยอดป้าย
อ่า
เขียวปอเขียวปอเลย
ปักธงเขียวอยู่
โอ้ยมันไม่ทันการ
นายกครับเห็นว่าคนขโมยธงแดงไปเหรอครับ
ครับ ก็ผมเข้าใจ
ครับ
ว่าช่วงก่อนน้ำจะท่วมเนี่ยนะครับ
อ่า
แถวนั้นมันมีแข่งกีฬาสี
อ่า
อ่า
ก็คงจะเอาธงแดงของผมเนี่ยไปเชียร์กีฬา
เอ
อ่า
เลยเหลือแต่ธงเขียวครับ
อ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไปดับตื้นๆเลย
เรื่องธงนะเอาอยู่
น้ำ โอ้
ช่วยเหลือและฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว
โอ้ ครับ
นายกนี่ดีนะ 7 วัน
อ่ะ
นายกไหน
เข้าบ้านได้นายกอนุทิน
นายกหนูหรือนายกแป้น
นายกหนู
ยังหนู ยังไง
7 วัน
ฮะ
อ่า
เข้าบ้านได้ 14 วันหาดใหญ่ต้องสะอาด
เข้าบ้านน่ะ นี่ แล้วไม่ใช่แค่หาดสะอาดนะมันต้องถึงขั้นหาดสะอีเลย
คนละเรื่อง
ฮะเลย
หาดใหญ่สะอาดก็พอแล้ว
เออ
นายกหนูนี่
ต้องเก็บกวาดที่สำคัญเนี่ย
นะ อ่า
กวาด
ตอนนี้ต้องการประปาต้องเร่ง
อ่า
ใช่
เพราะว่าการล้างเนี่ยมันต้องใช้น้ำ
อ่า
ใช่
แล้วตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยน้ำประปายังไหลไม่ทั่วถึง
อ่า
ใช่
เพราะงั้นต้องรีบช่วยเหลือกันเ
อ่า
เอ้ยการหนึ่ง
พราะจะได้ล้างบ้านได้
อ่า
หลังน้ำท่วมเนี่ยบางทีคนนึกไปถึง
ครับ
อ่า
กองขยะ
อ่า
ใช่
ขยะเยอะมากนะ
โอ้อันนี้โชคดีมากฮะเขามีรถของทหาร
อ่า อ่า
รถไอเนี่ยรถมันก็เรียกรถไถอะ
ครับ
รถเกรด
รถเกรดอะ
นะรถเกรด
อ่า
ตักแล้วก็ใส่รถตักแล้วก็ใส่รถช่วย
ครับ
แล้วก็ออกไปทิ้งข้างนอก
ตอนนี้ช่วยได้มากช่วยได้มาก
ดีที่พี่น้องทหารหารช่วยอยู่เรื่องช่วยเหลือฟื้นฟูเร็วๆ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เนี่ยต้องขอบคุณนะทุกหน่วยงานที่เข้าไปช่วยภาค
ครับผม
ใช่
เอกชนแต่ว่าท่านนายกครับขอร้องท่านนายกนะฮะเวลา ท่านเข้าห้องน้ำเป็นสัดส่วนหน่อยดีกว่าเพราะว่าพี่น้องหาดใหญ่อันตรายมาก
ยังไง ทำไมฮะ
โรคฉี่
ไม่ใช่ฉี่ของท่านเป็นฉี่จากหนูเนี่ยหนูนาเนี่ยเขาเรียกเลปโตสไป
อ๋อเหรอ อ๋อ
หนูท่อหนูนาหนู
โรซีส
อ๋อ
บ้านนี่แหละ
คนละอย่างกันไม่ใช่หนูอนุทิน
เลปโต สไปโรซิน
โลสิ
แต่อันนี้อันตรายจริงๆเพราะว่ามันมากับน้ำ
อ่า
ใช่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 
อ่า
แล้วถ้าเรามีแผลนิดเดียวเนี่ยอย่างผมเนี่ย
ครับเข้าไปได้
มีแผลมีดบาดนิดนึงเนี่ย
ใช่
อ่า
เกิดเราไปเอามือไปล้วงในน้ำแล้วมีเชื้อนะ
อ่า
มันจะเข้าได้
อ่า
เน่าเลยครับ
นี่อันตราย
เน่าทั้งแขนเลยครับ
ต้องระวังโรคฉี่หนูนะสุดท้ายยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนะพรรคไหนหน้าที่ว่าประชาชนต้องตายก่อน
ต้องระวัง
มาก่อน
ก่อน
นะเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
นะ ครับ
ก็คือต้องดูเนี่ยไอ้เรื่องปภ.เองเนี่ยต้องสร้างความเข้าใจ
แล้วดูเรื่องความปลอดภัย นะ ครับ
ครับ
การเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยมันก็
นะ ครับ
วิเคราะห์ได้หลายมิติ
อ่า
เช่นเอาอย่างเงี้ยเคสล่าสุดที่หาดใหญ่อย่างเงี้ย
น่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เตือนสติได้ดี
ครับ
พี่น้องก็มีหลายประเภท
ครับ
อ่า
หลายศาสนาก็มีชนชาวมุสลิม
อ่า
ครับ
อ่า
ใช่ไหมปรากฏว่าตอนเอาไปแจกก็เป็นข้าวหมูกระเทียมบ้าง
ใช่ น่ะ
อ่า
ข้าวไข่เจียวหมูสับบ้าง
อ่าอ่าอ่า
เอาเขาก็กินไม่ได้
อ่า
เขาก็บอกมา
อ่า
บางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมึงเรื่องมากอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นหลักศาสนา
อ่า อ่
มันเป็นหลักของ
ของเขาเ
าใช่
เขา
พราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักบริหารจัดการเนี่ยมันก็
อ่า
ใช่
จะรู้ว่าอ๋อโซนนี้
อ่า
อ้าวเราไม่ต้องอะไรมากก็ข้าวไข่ต้มข้าวไข่เจียวธรรมดาก็ได้ไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แต่ผมเห็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ถูกแล้วเนี่ยฮะเขาบอกว่าให้ประชาชนมาก่อนนะฮะ
ฮะ ครับ
ผมเห็นประชาชนที่ประสบภัยเนี่ยมารอตั้งแต่8
อ่า
โมงนะ
อ่า
หน่วยงานมา10 โมงฮะ
เห็นไหมเพราะงั้น เอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ไม่ใช่ประชาชนมาก่อนนะ
แล้ว
ว่ะ
สุดท้ายแนวคิดของรัฐมนตรี DE เนี่ยก็ดีนะท่านชัยชนกที่บอกว่า
ครับ ครับ
จะเอาแพลตฟอร์ม tomorrow.io
เออ
ของสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะฮะมันบูรณาการจากดาวเทียม9 ดวง
อืม
ครับ
ฮะ
แล้วก็ AI ประมวลผลเรื่องสภาพอากาศเตือนภัยทุก15นาทีเข้ามาแบบนี้มันก็โอเค
อ่า อ่า อ่า
โอเคแต่ผมอย่างนี้
เออ
ครับ
อ่า
อย่าทำเป็นเพียงแค่ไฟไหม้ฟาง
อ่
เออนี่สำคัญ
อ
า
สำคัญนะ
ย่าพูดแล้วก็ไม่ทำอะไร
ฮะ
อ่า
เดี๋ยวพอน้ำแห้งปุ๊บ
อ่า
ก็ลืมกันไปอีก
ก็ไปเรื่องอื่นแล้วก็ลืมเหมือนเนี่ย
อ่าอ่า
ลืมกันอีก
เตือนภัยสึนามิเนี่ยถามวันนี้ถ้ามีสึนามิเข้ามาเนี่ย
อ่า อ่า
ไอ้ลำโพงดังสักตัวไหม
ทุนเสียไปแล้วครับทุนเสียไป5
อ่า
ปีแล้วครับ
อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้
อ่า
ทุน
ยอย่าง
อ่า
เตือนภัย
เงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
นี่งั้นไงปภ.เนี่ยเมืองไทยเนี่ย
อ่า
ผมเอาว่าณปัจจุบันเนี่ย
ยกระดับเถอะ ครับ
ครับ
ถ้าผมฟันธงเองนะ
อ่า
อ่า
ผมว่าไม่ work
อ่า
ไม่ work ต้องปรับปรุงและพัฒนาอย่างเร่งด่วน
ต้องปรับปรุง ให้
เพราะฉะนั้น2 เสียงต่อ1 เสียงคือเราไม่
อ่า
work
ไม่ work
อ่า
เขา work
ก็ปล่อยให้เขา work ไปนะ
ให้ยกระดับหน่อยเป็นกระทรวงไปเลยหรือเป็นหน่วยงานที่ใหญ่กว่ากระทรวงอีก
อ่า อ่า อ่า
ใช่
เพราะภัยมันมาบ่อยมันมาทีแล้วมันก็มาหนัก
อ่า อ่า
กระทรวงเนี่ย
เออ
41 ปลัด
อ่า
ฮะ
กระทรวงผม
ฮะ
อ่า
เสนอให้
ฮะ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไทยเนี่ย
ฮะ
ครับ
มี ผู้ใหญ่ที่สุดในหน่วยงานเนี้ย
อ่า
42 เลยเพราะมันจะได้สั่งได้ทุกกระทรวง
เออ
42ก็ยังไม่พอ
อ่า
มันต้องเหนือกว่านั้นอีก
อ่า
430ไปเลย
อันนั้นมาอยู่แล้ว อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์
กด Subscribe และกดวิวแชร์
กดแชร์รายการข้างทำเนียบ
กดแชร์ ข้างทำเนีย บ
ข้างทำเนียบ
ข้างทำเนียบ